ทำของ เอ้ยไม่ใช่ทำของ
เออใช่
ของกินไม่ใช่ทำของอะไร
ของกินค่ะ
คือนึ่งเป็นนะ เป็นคนนึ่งเป็น
ค่ะอ๋อ
ตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วละสิบปีที่แล้วละสิบปีที่แล้วละ
นานมาก
หลังจากนั้นไม่เคยได้นึ่งเลย
สาวร้อยเอ็ดเจ็ดยานำ แอล เอ ค่ะ
เออ แอล เอ รองเท้าเก่าเอามา
ใช่ เอามาตัดอ่าเอามาตัดค่ะเป็นเชื้อเพลิง
ออยไฟเหรอ จริงเหรอ หรอแล้วทองรองเท้าเก่า
ใช่ เข้าไป
เป็นอะไรกับเต่าภูสินคะ
เออ
อ้า อะไรอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจาชาแนลนะคะ วันนี้หลิวพาร่อนไม่ได้พาไปที่ไหนเลยค่ะ พาคนนี้มาที่บ้าน เออ นี่เลยสาวสวยคนนี้สวยมากๆเสียงเพราะด้วยแล้วก็เป็นนางเอกละครช่องวันนะคะ ไปพบกับเขาเลยดีกว่าน้องข้าวทิพย์ค่ะ
เย้
เย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนๆของพี่หลิวพาร่อนทุกทุกท่านเลยนะคะ
้ ใช่ค่ะ ก็วันนี้จะพาข้าวทิพย์เนี่ยมาแบบทำของ
ค่ะ
เอ้ยไม่ใช่ทำของ
เออใช่
ของกิน
ของกินค่ะ
ไม่ใช่ทำของอะไรทำของกินให้พี่หลิวกินนะคะ
เออค่ะ
นั่นก็คือนี่เลย
ค่ะ ส้มตำ
ตัน
<laughs> นะ
เราก็พร้อมมาก มันไม่ใช่แค่แบบทำส้มตำนะ
ค่ะ
คือพี่ก็จะแบบนึ่งข้าวเหนียวด้วย
ใช่
ให้ข้าวได้กิน เพราะว่าการนึ่งข้าวเหนียวของพี่เนี่ย
อืม
คือนึ่งเป็นนะ เป็นคนนึ่งเป็น
ค่ะอ๋อ
ตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วละสิบปีที่แล้วละสิบปีที่แล้วละ
นานมาก
หลังจากนั้นไม่เคยได้นึ่งเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ต้องมีลูกมือ เดี๋ยวให้น้องกระติบมา
ไหนไหน ไอ้
ลูกมือของเรา
มาแล้วสาวอีสานคือกันสาวร้อยเอ็ด
แน นเป็นคนที่ใดค่ะเป็นคนที่ใด
สาวร้อยเอ็ดเจ็ดยานำ แอล เอ ค่ะ
เออ แอล เอ โอ้ยลอยเอสเนาะ พอสิมาดังไฟกันเด้อค่ะ
โอ้โห
อันนี้ก็ พี่ไม่เคย
เดี๋ยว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  บ่ใส่แนวออยไฟก่อนบ่
แต่เนี่ยไฟใส
เจ้าเอาอหย่างออยไฟ
อ๋อ นี่นี่ไฟมีกระดาษอ้อยไฟ
ฮะ
บ่มีลิขสิทธิ์เอียงทางนั้น เดี๋ยว
เดี๋ยวมันสิติดในเขาวะ มันเป็น มีรองเท้าเก่าไหมคะ
รองเท้าเก่าเอามา
ใช่ เอามาตัดอ่าเอามาตัดค่ะเป็นเชื้อเพลิง
ออยไฟเหรอ จริงเหรอ หรอ แล้วทองรองเท้าเก่า
ใช่
มันก็ได้นะ มันใจอยู่เจ้า
แล้วพี่หลิวเคยก่อไฟแบบว่าไอ้นี่ไหมคะ
เย้
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใจออกไปสุมไฟเพิ่มให้ด้วย
เนี่ยพระจะทำโทษนะเนี่ย
ไม่แล้วอ่ะ มันได้ใช่ไหมะ
มันได้ เดี๋ยวค่ะหมดแล้วพี่หลิว
สงสารข้าวอ่ะ เร็วมากเลยครับผม
รีบหลีมากเลยข้าวข้าวเหนียวเรานะคะ จะได้กินไหมเนี่ยทุกค
เราต้องได้กิน
น ต้องเป็นกำลังใจให้พี่หลิวเยอะๆนะคะ
นั่นน่ะสิคะแบบไม่ก็คือพิเศษไงอยากให้ข้าวได้กิน
โอ้ยดีใจจัง
ฝีมือข้าวเหนียวของพี่อ่ะ
นี่แสดงว่าอะไร อันนี้แค่ก่อไฟนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วฝีมือการนึ่งข้าวเหนียวต้องสุดกว่านี้จริงๆ
เนี่ยรอกินเลยเนี่ย
ค่ะได้ค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวจะตาม
ควันควัน
พาน้องมาลำบากหรือเปล่าเนี่ยคุณผู้ชม
ไม่เลย
คุณผู้ชมคะ
แหมเราไปล้างแล้ว
เนี่ยไปล้างมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสับ
มะละกอกัน
ภาษาอีสานเอิ้นว่าฝานย่ำย่ำย่ำ
อ๋อเป็นห้องว่าฝานเนาะ
ย่ำย่ำย่ำบอกคือกันบ่ภาษาเหนือ
อื ม คือกัน
โอเคย่ำ
อุ้ยดูแบบทำเก่งอ่ะแสดงว่าข้าวทำบ่อยใช่ไหม
ไอ จะบอกว่าเอ่อตั้งแต่ตอนเด็กๆอะคะตอนเลิกเรียนมาเรียนมัธยมเนี้ยค่ะ ก็จะมาเนี่ยสับมะละกอแล้วก็ทำกินกันกับเพื่อนๆตลอดเลยนะคะ
อืม เนี่ยอันนี้เขาเรียกคนทำเป็นอันเนี้ยคนแค่ทำได้
กินเป็น
ที่แค่คนเคยเป็นนะงั้นพี่ถามดีกว่าข้าวว่าแบบ
ค่ะ
เฮ้ยกว่าจะมาเป็นข้าวทิพย์ธิดาดินเนี่ยมันมายังไงเป็นมายังไงทำไมถึงมาเป็นได้อ่ะ
คุณพ่อเป็นหมอลำ
อ๋อ
ค่ะเป็นพระเอกหมอลำแล้วก็เหมือนกับว่าอาชีพหลักก็ทำนาค่ะอาชีพเสริมก็คือไปอ่าร้องหมอลำก็ดูแลครอบครัวเลี้ยงชีพกันมานะคะก็น่าจะเป็นแบบทางสายเลือดก็ว่าได้ที่ข้าวทิพย์ชอบร้องเพลง
อ๋อ อืม อืม
ก็เลยแบบได้มีโอกาสเป็นตัวแทนโรงเรียนตัวแทน
ก็เลยมาเป็น อ๋อ
อ่าจังหวัดไปประกวดตามที่ต่างๆแล้วพอช่วงที่อ่าข้าวทิพย์อยู่มัธยมนะคะ
อืม
ก็ทางท่านผอบุญช่วยแสงจันทร์เป็นท่านผอที่โรงเรียนมัธยมทราบข่าวว่าทางโปรดิวเซอร์ของแกรมมี่โกลด์ก็คือคุณคุณครูสลาพนุษกำลังหานักร้องที่ร้องหมอลำได้ร้องเพลงลูกทุ่งได้
อ่า อ๋อ
อ่าข้าวทิพย์ก็เลยแบบได้อัดเสียงแล้วก็ส่งรูปไปไปให้หลังจากนั้นประมาณสองอาทิตย์ก็ได้รับการติดต่อมาบอกว่าเดี๋ยวจะให้ไป
อ๋อ
test เสียง
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือนี่ต้องผ่านการประกวดอะไรเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะจริงๆก็ประกวดประกวดอยู่แถวบ้านแต่ก็มีชนะบ้างแพ้บ้างหลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสได้ออกอัลบั้มรวมน้องใหม่ไต่ดาวโครงการเงิรวมดาวที่ราบสูงของแกรมมี่โกลด์
อืม อ่าอันนั้นแหละที่ ที่ได้รู้จักชื่อข้าวทิพย์เนาะครั้งแรกเลยที่พี่รู้จัก
ค่ะใช่ค่ะใช่ใช่ หลังจากนั้นพอมีมีมีแฟนคลับที่แบบรู้จักเราเอ่อทางคุณกฤษธรรมัสอตินะคะผู้บริหารของค่ายแกรมมี่โกลด์ก็เลยแบบให้ให้ลองแบบออกอัลบั้มเดี่ยวชุดที่หนึ่งก็คือสาวหมอลำสาวน้อย
อืม อ่า
น้องเป็นสาวบ้านนอกฟังหมอลำมาตั้งแต่น้อย
เดี๋ยวพี่ไปขอตัวนึ่งข้าวเดี๋ยวข้าวสับอันนี้ก่อนพี่จะ
โอเคค่ะสับรอ
พี่จะทำให้ได้เลยข้าวเหนียว
โอเคค่ะรอนะคะ
ข้าวเหนียวข้าวเดียว
ข้าวนึ่งของพี่ ยายสอนมาบอกว่าเวลาซาวข้าวอ่ะจะต้องเอานิ้วจีอี้ก็เลยเลยมาหน่อยข้อหนึ่งอันนี้ใส่เยอะเกินไป จะลองนึ่งดูนะคะทุกคนอ่าเราก็เอาข้าวใส่ในหวดแต่ที่บ้านหลิวนะจะต้องเอาใส่ในอันนี้ด้วยใส่ถุงอ่ะเอ้ยผ้าผ้าขาวเออผ้ารอง
ไม่ใช่ผ้าเอาผ้าขาวรอง
พี่หลิวสู้สู้พี่หลิวสู้ได้เฮ้ย
สู้ตาย เพชรบอยล่ะ
เพชรจักหน่อยค่ะ
เป็นจังหน่อย
อุ้ยพูดถึงอีหลานี่เขามีซิงเกิลใหม่เด้อ
โอ้ซิงเกิลเพลงอย่างคะ
อีหล่าฮักอายเด้
โอ้
ไอ้ยา
อ
ยว่าอยากฟังอยากฟัง
เออสักสักนิดนึงนี่
แม่อายบ่มีหยังแม่อายก็ตังบ่มีแม่อายบ่แม่นเศรษฐีแม่อายบ่มีได้ยศถาถึงอายบ่แม่นคนหล่อถึงอายบ่ซอกว่าไผถึงอายสิจนดอกปานใดให้จื้อเอาไว้อีหลาฮักอายเด้อ
เออ
เออเสียงใสมาก
เอ้ ย ช่องอะไรคะ
ช่อง Music D Entertainment Official ค่
โอ้
โอ้
ะ
สุดยอดเลย
แล้วข้าวข้าวมีเพลงใหม่ด้วยไหม
ค่ะตอนนี้ก็อัดอัดเสร็จแล้วค่ะเหลือถ่าย เอ็ม วี
อ่า
ค่ะน่าจะเนี่ยกลางปีนี้ค่ะ
อ่ารอดูเลย
ฝากด้วยเด้ อแฟนๆของพี่หลิวทุกท่าน
แนว โอ้ได้เลยค่ะแนวแนวอีหยังค่ะเหมือนเดิมบอก
ค่ะ แนวกับอ่าแนวอกหักค่ะเป็นแนวเกี่ยวกับสาวโรงงา
อื ม
น
ตอนที่ที่ข้าวบอกว่าเอ่อมาเป็นนักร้องแล้วเนี่ยพี่อ่ะเคยติดตามข่าวอยู่ว่าข้าวแบบมันก็มีอุปสรรคนะเออ
ค่ะ อ่าค่ะก็อ่า
มันเป็นอุปสรรคยังไงอ่ะถึงจะต้องแบบกลับไปบ้านนอกเลยเหรอหรืออะไรยังไง
ก็ ถือว่ามันเป็นช่วงกลางๆช่วงการเป็นนักร้องเพราะว่าอ่าช่วงนั้นมันมันเป็นช่วงที่อ่าเพลงขาดหายไปแล้วก็น้ำท่วมกรุงเทพ
อ๋อ โอ้
แล้วก็บ้านเมืองก็สถานการณ์ไม่ดีแล้วช่วงนั้นก็จะหมดสัญญาพอดีก็เลยแบบกำลังคิดว่าแบบเอ๊ะเราจะกลับไปอยู่บ้านเลยหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นเพลงก็ซาลงแล้วไปร้องเพลงหน้าเวทีก็มีคนดูแค่สิบยี่สิบคน
อ๋อ อืม อืม อ๋อ
ก็เลยว่าเฮ้ยเราจะไป เอ่อรอดไหมกับสายนักร้องแล้วก็พอดีแบบมีทางผู้ใหญ่ส่งข่าวมาบอกว่าเอ้ยสนใจให้เราไปลองแบบ casting ละครดูนะอ่า
นี่ไง
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เกิดดาวดวงใหม่ในรูปแบบของนักแสดง
เอ้ย
เอ้
ค่ะ
ย ทางช่องวัน ใช่ไหมแล้วยังไงต่อ
ค่ะเอ่อก็ก็ตอนนั้นก็เป็นแบบเรื่องแรกก็คือเรื่องนายฮ้อยทมิฬอ่านายฮ้อยท่มิฬ
อาช่องเจ็ดปะ
ค่ะช่องเจ็ดค่ะช่องเจ็ดอ่าของพอดีคำนะคะก็ไปรับบทเป็นบัวเขียวนั่นก็คือจุดจุดเริ่มต้นของการได้เป็นนักแสดง
อันนั้นอืม อ๋อ จนมามาตอนนี้ละครล่าสุด
ค่ะ
เรื่องโนราสะออน
โนราสะออ น
อุ้ยตกใจอืม
อืม
เดี๋ยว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 
แซ่บเด้อพี่น้อง
มันเป็นขี้เถ้า
เห็นตั้งแต่ใส่ตำบักหุ่งแล้วล่ะค่ะ
ฮะ
สีสีเป็นตะกินครับอุ้ยน่ากินแท้
เนาะ อืมพี่หลิวชิมไหม
น้ำลายไหล
ข้าชิมให้
อืม
อืม
อืม ได้และบอก
จัดจ้านอร่อย
จัดจ้านนะยานเน
จัดจ้าน
่
แล้วตอนที่ข้าวท้ออ่ะ
ค่ะ
ข้าวคิดยังไงที่แบบว่า คือเหมือนเหมือนกับว่าเขาคิดอะไรอยู่ถึงแบบมีมันมันพี่เชื่อในกฎแรงดึงดูดอ่ะ
อื ม
อืม เวลาที่เราแบบ ดาวหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะ
ค่ะ
คิดอยู่เสมอว่าเราไม่ได้แบบ
อืม
อยู่ตัวเออเราคงไม่ไม่ดาวอยู่ในตรงนี้ตลอดหรอกอะไรเงี้ย
ค่ะ
มีไหมมีช่วงจังหวะที่แบบคิดไหมที่แบบ
อืมก็ก็ก็คิด
คิดในสิ่งดีๆอ่ะ
ค่ะคิดในสิ่งดีๆก็คือ
พี่ว่ามันน่าจะมีนะ
ก็พ่อแม่อะค่ะพ่อแม่อืมก็คือเราเราคิดอย่างเดียวคือแบบครอบครัวกำลังใจที่สำคัญเลยก็คือครอบครัว
อืม อ่าแล้วก็อยากให้ข้าวแบบว่าฝากถึงแบบแฟนๆหน่อย
ค่ะ
ว่าตอนนี้มีช่องทางอะไรในการติดตามอะไรยังไง
ค่ะค่ะก็ช่องทางการติดตามนะคะก็มีหลายช่องทางนะคะจะเป็นทางช่อง YouTube อ่าข้าวทิพย์ Channel นะคะหรือว่าจะเป็นทาง Instagram ข้าวทิพย์ ธิดาดินนะคะแล้วก็ทางเพจข้าวทิพย์ ธิดาดินค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็มีอ่าละครเรื่องโนราสะออนอีกเรื่องหนึ่งก็คือบอดี้การ์ดหมอลำนะคะก็ฝากทุกคนติดตามด้วยทางช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็ผลงานเพลงน่าจะกลางปีนี้ค่ะสามผลงานเพลงเลย
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะไปปิดจบกันเนี่ย จะถามว่าเป็นอะไรกับเต่าภูสิงห์คะ
ค่ะ เออ
อ้าทำไมอ่ะทั้งแบบไอจียูทูบเฟซบุ๊ก
คุยเรื่องเต่าน้องต้องอายด้วยอะ
ตาแดงเอ้ยหน้าแดงหน้าแดงทำไม
คือต้องอายด้วยค่ะคือ
อ๋อก็คือ
ก็ได้ร่วมงานกันบ่อยก็ร้องเพลงด้วยกันนะคะแล้วก็เล่นละครด้วยกันก็สนิทกันก็มีอะไรก็ดูแลปรึกษากันตอนนี้ก็เป็นเพื่อนที่สนิทมากๆค่ะ
อืม อ่า อ่าแทนทะระแรนแทนแทน
ว้าย
สวย
หุย
เย้ ภารกิจนี้สำเร็จ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ น้องข้าวมาก ๆเลย
ขอบคุณค่ะพี่หลิวค่ะ
ที่มาพูดร่วมพูดคุยกันในช่องอาจาชาแนลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฝากเอ่อช่องทางทุกช่องทางที่น้องข้าวบอกไปด้วยติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามช่องอาจาชาแนลแล้วก็ช่องข้าวทิพย์เลยนะ
ข้าวทิพย์ Channel ค่ะ
อา Channel ค่ะ
อ่า แล้วก็เร็วๆนี้เร็วๆนี้ของน้องกระติบด้วยนะคะ
ค่ะ
น่าจะมีช่องเป็นของตัวเองแล้วอ่าเร็วๆนี้นะคะตอนนี้พวกเราขอตัวไปกินก่อนแล้ว
ใช่ค่ะ อืมเร็วๆนี้ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
งั้นอยากให้ข้าวแบบฝากถึงคนที่กำลังจะจะมาอยู่วงการเนี้ยอ่ะอย่างอย่างน้องกระติบเลย
อืม ค่ะ
ง่าย ๆ เลยตอนนี้น้องก็เพิ่งเข้ามา
ค่ะ อื
ในวงการแล้วก็แบบเข้ามากี่ปีแล้วนะ
ม
เข้ามาได้ปีจะสองปีแล้ว
จะสองปีแล้ว
อืม
แล้วก็เพลงก็ยังแบบว่ายังไม่ได้แบบว่าประสบความสำเร็จ มีวิธีการ
อืม ค่ะ
บอกน้องยังไงแล้วก็บอกคุณผู้ชมยังไงคะ
อ่าก็ อาก็คือน้องก็มีต้นทุนที่ดีอยู่แล้วทั้งแบบหน้าตาแล้วก็เสียงน้องใสแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ค่ะก็คือแบบ
อืม
เอ่อสิ่งที่แบบอยากให้เราทำสม่ำเสมอก็คือความขยันฝึกฝนตัวเอง
อืม อ่า
นะคะคนเรามันจะมีจังหวะชีวิตพลิกเดียวเท่านั้นเผื่อว่าเออถึงเวลาที่เป็นของเราต้องมาแน่ๆอา
อ่า
ก็เป็นกำลังใจให้น้องค่ะ